สวัสดีจ้า ขอต้อนรับเข้าสู่ by patu จ้า วันนี้ป้าตู่จะพาทำแก๊งหมาน้อยหัวโตอีกหนึ่งแบบ นี่จ้า เห็นหน้าก็รู้ว่าปัก ตัวนี้ขายดี หกมิลจ้า มาจ้ามาทำกัน ตัดเอ็นความยาว หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนจ้ะ เผื่อนิดก็ได้ หนึ่งร้อยหกสิบ เซน มาจ้ะ มาทำกัน วันนี้เดี๋ยวเอาสีอะไรทำดีเอ่ย สีเหลืองบ้างจ้ะ เป็นชุดทำชุดอุปกรณ์จ้ะสำหรับทำเอ็นแล้วก็เม็ดสำหรับทำหนึ่งตัว จะทำใส่ห่วงหรือไม่ใส่ห่วงก็ได้นะ บางท่านชอบเป็นว่าเอาไปตั้งเฉยๆ ก็ไม่ต้องไปใส่ห่วงเขา มาจ้ะ เรามาเริ่มกัน ตัดเอ็นความยาวประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนจ้ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนขึ้นไป เดี๋ยวขอคลี่เอ็นแป๊บนึงนี่จ้ะ ทาสีแต้มสีปลายเอ็นนิดนึงนะจ๊ะ จะได้เห็นชัดๆ ใช้สีเมจิจ้ะป้ายๆเลย มาจ้ะเริ่มกัน สีขาว สีขาวหกจ้ะ หกเม็ด แล้วก็ท่านที่จะใส่ห่วงใส่ไปได้เลยนะจ๊ะ ปล่อยห่วงลงไปข้างล่างเลยจ้ะ ยังไม่ ยังไม่สวน ยังไม่สวนกับห่วง เชื่อม อ่ะ สวนหนึ่งเม็ดจ้ะ วงหก ต่อจ้า ขวาขาวสี่ สวนหนึ่ง ซ้ายเชื่อมหนึ่ง เชื่อมหนึ่งแล้วก็ลอดห่วงด้วยจ้ะ เชื่อมลอดห่วงด้วยนะจ๊ะ ขวา ขาวสี่ ซ้ายเชื่อมหนึ่ง ขวาขาวสาม ขวา เอ้ย ซ้ายจ้ะ เชื่อมหนึ่ง ขวา ดำ หนึ่ง สีสอง สีเราจะใช้สีอะไรก็ได้นะ ซ้ายเชื่อมหนึ่ง ขวาสีสาม สวน ขวา ดำหนึ่ง ส่วนเชื่อมหนึ่งสองสาม เหลืองหนึ่งจ้ะ ขาวหนึ่ง และก็เหลืองหนึ่ง ดันสีดำให้เขาอยู่ข้างบนนะจ๊ะ ได้แบบนี้จ้ะ จับให้เหมือนกันนะ ซ้ายเชื่อมสอง ถ้าฟังแล้วไม่เข้าใจดูจากวิดีโออะนะจ๊ะ ทำตามวิดีโอไปเรื่อยๆเลยจ้ะ ขวา สีหนึ่ง ดำหนึ่ง สวน ได้แบบนี้จ้ะ ต่อจ้ะ ซ้าย เดินหน้าหนึ่ง ซ้าย เหลืองห้า ใส่สีห้าจ้ะ สาม สี่ สี่ ห้า เม็ดแรกเราไม่จับนะจ๊ะ จับเม็ดที่สอง เม็ดแรกปล่อย แล้วสวนกลับจ้ะ อันนี้เราทำหู สวนเป็นวง สวนเป็นวงแบบนี้แล้วก็ดึงให้สุดจ้ะ ดึงสุดแล้ว เส้นเดิมนะ ข้างขวาใส่สีหนึ่ง แล้วสวนจากลูกตาไปจ้ะ เม็ดสีขาว เม็ดที่เราเชื่อมไว้ทีแรก จ้ะ จังหวะเนี้ยนะจ๊ะ ทำหูอ่ะ ต้องดูดีๆนะ เพราะบางทีเราทำเพลินๆ หูเขาจะอยู่ลักษณะนี้ ซึ่งผิด แล้วถ้าเราคิดว่าเราทำเสร็จแล้วเราปล่อยผ่าน ไม่ได้นะ เอ้ย ทำหูเสร็จแล้วก็ปล่อยเดี๋ยวค่อยมาดัด ไม่ได้นะจ๊ะ เพราะว่าเขาจะไม่ค่อยกลับ เพราะนั้นช่วยเลย พลิกเขาลงไปด้านล่าง ผ่อนเอ็นออกมาก่อน แล้วก็พลิก ปลายเขาลงไปข้างล่างซะ เพราะว่า อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดึงไม่ได้ค่ะ เขาไม่มากับเราแล้ว จ้ะ ต่อ ข้างขวา สีหนึ่ง ขาวสอง ให้หูเขาอยู่ด้านบนนะ ให้หูเขาตกลงมาที่แก้ม ต่อจ้า ซ้าย เชื่อมสอง ขวาขาวสอง สวน ซ้าย เชื่อมหนึ่ง เชื่อมเม็ดที่ติดกันนะจ๊ะ งานส่วนใหญ่จะเชื่อมเม็ดที่ติดติดกันเลย งานตุ๊กตา ข้างขวาใส่สี่จ้ะ สีขาว สวน อุ้ย ขออภัยใส่สามจ้ะ ออกหนึ่งเม็ด ซ้ายเชื่อมสองจ้ะ ขวา ใส่สอง สีขาว สวน ซ้ายเชื่อมหนึ่ง ซ้าย สีห้า ห้าเม็ดนะจ๊ะ เม็ดหนึ่งไม่เอา จับเม็ดสองจ้ะ สวน สวนเป็นวง สวนเป็นวง รูดมาจ้ะ รูดให้สุด แล้วก็เส้นเดิมใส่หนึ่งเม็ด ทำหู อีกหนึ่งข้าง เชื่อมสีขาว ไอ้ลูกตาเม็ดนี้นะ เชื่อมสีขาวกับลูกตา ก็ได้แบบนี้ ข้างนี้ก็พันกันเดี๋ยวขอแก้แป๊บหนึ่ง อึ๊บ ดึงไม่สุด เนี่ยจ้ะ เราดึงไม่สุดมันก็จะทำให้งานเราอะ ไปเกี่ยวกันได้ เนี่ยจ้ะ ดึงงานแป๊บหนึ่ง ป้าเพลินไปหน่อย จับเองครับ เอ้จับหูเขาพลิกลงไปข้างล่างนะจ๊ะ อย่าปล่อยให้เขาตั้งขึ้นมา ให้ปลายเขากระดกลง อย่าให้เขากระดกขึ้น แบบนี้จ้ะ จ้ะต่อ ขวาขาวหนึ่ง สีหนึ่งจ้า เราทำเพลินๆอ่ะ บางทีเอ็นเขาจะไปพันกันจ้ะ ข้างซ้ายเชื่อมสองจ้ะ ขวาขาวสอง สวน ซ้าย ซ้ายสองจ้ะ ขาว ขออภัย ขวาจ้ะ ขวาใส่ขาวสอง และสวน ซ้ายมาสวน จ้ะ ข้างซ้าย เชื่อมสามจ้ะ หนึ่ง สอง สาม เชื่อมที่สีเหลืองอะจ้ะ ทั้งสามเม็ด สามเม็ด ขาวหนึ่ง ข้างขวาใส่ขาวหนึ่งจ้ะ สวน จะได้วงแบบนี้ ต่อจ้ะ ซ้ายสอง ซ้ายเชื่อมสองจ้ะ ขวาขาวหนึ่ง ซ้าย เชื่อมสอง ขวาเชื่อมหนึ่ง ขวาหนึ่งเม็ด สวน จะได้แบบนี้ ข้างขวา วนสี่เม็ดนี้จ้ะ เพราะวนวงนี้เขายังไม่ได้ไม่ได้ล็อก หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ จะพาทำคริสตัลตาก็ไม่ค่อยจะดีเลย มองไม่ค่อยชัดแล้วจ้ะ นี่คือส่วนหัวจ้ะ ส่วนหัวเสร็จแล้ว น่ารักไหมล่ะ มาจ้ะ เราจะเริ่มตำแหน่งต่อไปเนาะ เชื่อมเอ็นมาไว้ที่ตำแหน่ง สองเม็ดนี้จ้ะ หนึ่ง สอง ส่วนเอ็นที่อยู่ด้านนอกก็วนไปจ้ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตำแหน่งนี้นะจ๊ะ มาต่อกันจ้ะ ลำตัวใครทำได้จำได้ทำไปเลยจ้ะ ขวาสาม สีขาวเราทำลำตัว ขวาสามสวน แล้วก็ขวาสาม สวน ข้างซ้ายเชื่อมสอง สองเม็ดเดิมนี้นะ เห็นไหมอยู่ในวงห้าจ้ะ ที่เราทำเชื่อมไว้เมื่อกี้นี้ เชื่อมสองเม็ดเลย หนึ่ง สอง ใช้เองข้างซ้ายนะจ๊ะเชื่อม ข้างขวาดึง ซ้ายดึง ขวาดึง ขวาขาวสอง สวน ขวา เอ้ย ซ้ายเชื่อมหนึ่ง จะได้วงแบบนี้แล้ว เห็นไหม เมื่อกี้เราเชื่อมมาสอง สวนเสร็จแล้ว เราก็จะมาเชื่อมที่เม็ดนี้หนึ่งเม็ด เม็ดอยู่ด้านหลัง จ้ะ ข้างขวาขาวสอง สวน จ้ะ ข้างซ้ายเชื่อมสองจ้ะ ดูตามวิดีโอเลยนะ หนึ่ง และสอง ขวาขาวหนึ่ง สวน จะได้แบบนี้ ในจังหวะนี้นะจ๊ะ เราต้องดูด้วยว่า งานเราไปทางไหน ลำตัวเขาจะอยู่ลักษณะมาแบบนี้ เพราะฉะนั้นวงต่อไปอ่ะ คือ ถ้าเชื่อมผิด เราก็อาจจะมาทำตรงนี้ ได้ แต่ความเป็นจริงเราต้องทำวงนี้ต่อ มาต่อกันจ้า ข้างขวาขาวสาม สวน เดี๋ยวนะ อืม ต้องทำวงนี้จากวงนี้ ขออภัย อ่ะ ขาวสามส่วนเนาะ ส่วนแล้วข้างซ้ายเชื่อมหนึ่ง ข้างขวา ขาวสอง สวน ข้างซ้ายเชื่อมหนึ่ง ข้างขวา ขาวสอง สวน แข้งซ้าย เชื่อมสอง แล้วกลับมาใส่หนึ่งเม็ด สวน ลักษณะเราก็จะได้เป็นแท่งแบบนี้ ต่อนะ ข้างขวา เชื่อมหนึ่ง สอง สาม เราจะมาทำหางบนนี้ ส่วนข้างซ้ายก็เชื่อมสวนไปจ้ะ หนึ่ง สอง ข้างนี้เราจะทำขา อ่ะ เรามาดูทำหางนะจ๊ะ เม็ดที่อยู่ด้านหลัง ใส่หนึ่งเม็ดจ้า เห็นที่อยู่เส้นด้านหลังนี้เลยนะ แล้วสวน แล้วก็เชื่อมลงไปจ้ะ เพื่อไปทำขา ตำแหน่งขาจำได้เนาะ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ มาจะเริ่มทำขากัน ใส่หนึ่งเม็ด สวนไป ข้างซ้ายใส่หนึ่งเม็ด สวนมา คือลำพังเนี่ยเราดึงแค่นี้ก็คือเสร็จแล้วจ้ะ แต่เพียงแต่ว่าป้าชอบจัดทรงเขาเป็นความชอบส่วนตัวส่วนตัวนะจ๊ะ อ่ะ แล้วเราก็เลื้อยขึ้นมาจ้ะ อย่าไปตรงนะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ อย่าไปตรง อย่าไปตรงแบบนี้เลยไม่เอานะ อย่าเชื่อเม็ดนี้ไม่เอาจ้ะ เราไปซ้ายไปขวา เนี่ย โผล่มาแล้วเราก็เลี้ยวซ้าย โผล่มาแล้วเราก็เลี้ยวขวาไปจ้ะ ทำเหมือนกัน ถ้าเราไปตรงแล้ว มันจะมองเห็นเอ็นไม่สวยเนี่ย ตรงแบบเนี้ย เราก็จะเห็นเส้นเอ็นผ่ารับตัวอยู่ไม่สวยจ้ะ บิดไปซ้ายบิดไปขวาซะ มันจะดื้อมาอีก จ้ะ เราขึ้นมาสองข้างนะ ทำเหมือนกันจ้ะ ใส่หนึ่งเม็ด แล้วก็เราจะสวนด้านลงก็ได้ จะสวนขึ้นก็ได้นะจ๊ะ จ้ะ นี่คือเสร็จแล้ว เก็บงานจ้ะ ใครไม่ชอบเก็บงานจะมัดก็มัดได้เลยจ้ะ ป้าชอบเก็บงาน จะขอเก็บงานแป๊บนึง เสร็จแล้วจ้า ปักน้อยๆ สวยงามตามท้องเรื่องจ้ะ ท่านใดมีข้อสงสัย หรือจะสอบถามอะไรก็ได้นะจ๊ะ เดี๋ยวป้าจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้ จะถามเรื่องอุปกรณ์หรือติดขัดตรงไหนปรึกษาได้จ้ะ จ้ะวันนี้ น่ารักน่ารัก ปักน้อยๆ ขอบคุณทุกท่านที่แวะมาเยี่ยมชมจ้า พบกันใหม่คลิปหน้า วิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีจ้า